องอยู่แล้วครับ คนนี้เราดักได้อาครับมาดักมาดูว่าโอฮันซ่า หนีเอลิกหลุยเอนริเก้ได้ข้างในมารอเสาแรกไปแล้วครับโออาชิมปงมาเสาแรกแต่บอลไปเสาสองโอ้โหได้ด้วยหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โหโอ้ตัวยอดเยี่ยมมังเรโอฮันซ่าเจตนาเปิดนะครับแต่ว่าบอลชนเสาสองเข้าไปเราขึ้นนำครับ
เอาละครับเป็นเรื่องครับโอ้โหบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาจังหวะขึ้นทางขวาเจตนาของโอนซ่าจะเปิดให้กับอาชิมปงครับเสียท่าเลยครับคิมมินซิก เจ้าตัวก็อ่านว่าโอนซ่าจะเปิดคือเจตนาคือเปิดนั่นแหละครับโอ้โหแต่บอล
ครับ
ทุกอย่างความสูงน้ำหนักทิศทางมาแฟนชุนบุกเงียบกริบเลยครับ The Crazy Boy ครับ โอ้โห Ultra Crazy Boy เป็นแฟนของเจ้าบ้านครับเอาละครับ ดูครับ อาชิมปงก็ปรีมาแล้วครับบอลโดนเหลี่ยมไม่ดีแต่กลายเป็นดีครับโอ้โหประมาทครับคิมมินซิกนึกว่าบอลจะออกจริงๆก็ถอยมาถ้ายื่นมือแปะยังพอไหวครับไม่ปล่อยเรียบร้อยเลยครับโอ้โห หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอฮันซ่าครับ
ซางซิก ทางซ้าย ได้บรรจงปั่นโค้งๆโอ้โหตีเสมอได้เอียงอีดองกุ๊กหนึ่งประตูต่อหนึ่งว่าเขามีเวลาได้เลือก เยอะจริงๆครับ
มีเวลาให้ได้คิดช็อตอยู่นานครับอีดองกุ๊กและทำได้ครับประตูตีเสมอของชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สมาเร็วครับ สวยงามจริงๆครับบอล หมดสิทธิ์รับเลยครับศิวรักษ์เทศสูงเนินครับ ว่าเอาครับเกมกลับมาว่ากันใหม่ครับการเสียประตูในเกมนี้ก็เท่ากับว่าสิบเอ็ดเกมเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนครับโอ้ไม่มีตัวมาชะลอเลยครับตัวชะลอไม่มีโอ้โห ได้คิดช็อตนี่เลือกเลยครับเพื่อที่จะยิงแบบนี้ให้บอลเนี่ยข้ามศีรษะของศิวรักษ์เทศสูงเนินนี่ไปพันต้นขามาแล้วด้วยนะครับ
ครับ
มีอาการบาดเจ็บครับอีดองกุ๊ก โอ้เอาละครับโอ้โห
โอ้โห
ประตูนี้ของอีดองกุ๊กนี่เท่ากับว่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเนี่ยเสียประตูในฟุตบอลถ้วยเอเชียทุกนัดทุกเกมนับตั้งแต่พวกเขาไปลุย
อ่ะอือ อ่าครับสุรัตน์ ยังไม่ถลำ เจอกับทางอีซุงยุนแล้วออกริมเส้นบนเปิดเปิดตัวทับบนเลขโอ้โหสองหนึ่งแซงแล้วครับโอ้เป็นอีดองกุ๊กอีกแล้ว ว่า ทางซ้ายเขาได้เปิดง่ายๆ
เมื่อวันนี้เจาะริมเส้นของบุรีรัมย์หลายครั้งนะครับโดยเฉพาะบอลทางขวาที่ ยี่สิบนาทีเสร็จๆในเอียงขวาเลยนะครับบอลของชุนบุก ว่าแล้วเปิดริมเส้นมาตรงนี้เอียงแล้วฟาดเลยครับอีดองกุ๊กทำคนเดียวสองประตูครับตอนนี้ชุนบุกฮุนไดมอเตอร์สพลิกนำบุรีรัมย์เป็น สองหนึ่ง แล้วครับโอ้อันตรายจริงๆครับอีดองกุ๊กมีพื้นที่ว่างไม่ได้ครับ โอ้โห นี่ครับเขี้ยวเล็บของเขาครับไม่แปลกใจเลยครับเมื่อ สองพันเจ็ด สองพันแปด ที่ได้ไปเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับดูครับอยู่ข้างในสามโอ้โหแนวรับถอยลงหมดครับ ใครก็ได้ตรงนั้นสีเขียวดำครับของทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์ส ดูครับเปิดโดยจอห์นควางวานแล้วเอียงฟาดเลยครับ สองหนึ่งครับจากอีดองกุ๊ก